มีคนมาติดป้ายตามหาฮิปฮอปแต่ฮิปฮอปนี้ไม่ใช่ศิลปินจะเป็นอะไรติดตามจาก 7 วัน 7 อย่างค่ะ
ฮิปฮอปหายไม่ใช่ศิลปินแรปเปอร์นะครับ แต่เป็นน้องหมาพันธุ์บูลลี่เพศผู้สีเทาอายุ 7 ปีหัวใจเปราะบาง เพราะน้องเป็นโรคหัวใจโธ่ หายตัวไปขณะพาไปเดินเล่นเงียบกริบไร้วี่แววบริเวณเส้นทางเดินป่าห้วยตึงเท่า จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของถึงกับทำพิธีบายศรีไหว้ศาลขอให้เจอน้องโดยไวแถมยังติดป้ายประกาศตามหาน้องฮิปฮอปไปทั่วอำเภอแม่ริม ใครเจอเอาไปเลย 20,000 บาท เอามาติดกี่ป้ายครับคุณพี่
เอาป้ายมาติดตั้งประมาณ 10 ถึง 12 ป้ายในรอบแถวนี้แล้วก็ตามถนนเส้นหลัก คือเขาไม่ใช่แค่หมาค่ะ ส่วนตัวเขาคือสมาชิกในครอบครัว ถ้าใครเจอช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย แล้วก็รบกวนถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาทางไลน์อะค่ะ เพื่อยืนยันว่าใช่เขาจริง ๆ จะได้แบบรีบรีบไปรับ
เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย 2 เดือน ก็รักเหมือนลูก ใครเห็นน้องฮิปฮอปโปรดติดต่อเจ้าของตามเบอร์บนป้าย รีบๆช่วยกันหาพี่เขาจะติดป้ายไปทั่วจังหวัดอยู่แล้วสภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ